สวัสดีครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักหน่วยบน แบบ คู่คี่นะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เข้ามา ต่อเนื่อง ซึ่งผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น สูตร ที่ยังเข้าอยู่นะครับ คลิปนี้ครับผมจะมาคำนวณในส่วนที่เป็นสูตรปักหลัก หน่วยบนนะครับ ที่คำนวณได้ 68 นะครับ ที่คำนวณได้ 68 นั่นคือสูตรนี้ครับ สูตรที่ได้ 68 เนาะสูตรนี้จะเป็นแบบคู่คี่ครับเด่นหลักหน่วยครับทำได้ 68 งวดที่ 7 ที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออกคือ 336 นะครับ เลขที่ออกคือ 336 สูตร 3 ตัวตรงนะที่ลงให้ไปพลาดไปครับ ก็ต้องขอไปด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดนะที่ผมนำมาให้ดูในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับส่วนที่เป็นสูตรปักหลักหน่วยบนเนาะที่ยังเข้าอยู่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักหน่วยเนาะได้68นะครับ เลขที่ออก336นะครับเลขที่เข้าหลักหน่วยคือ เลข6นะครับ ก็ยังติดมาอยู่ที่หลักหน่วยครับ ออก331ส่วนชุดสรุปนะ2ตัวนะครับ3ตัวนี้พลาดไปนะก็ จะมีคู่นะที่ทำได้ครับ63นะ ที่จับคู่ไว้เนาะได้63ออก36นะครับ ก็ พลาดไปนะ เข้าตัวกลับนะครับส่วนตัวเน้นนะที่เน้นให้ไป8 6 2ก็ติดมาแค่ตัวเดียว นะครับ หลักร้อยนะหลักร้อยที่ผมเน้นให้ไปก็จะเป็นนี่ครับจะมี6มี8ที่ชนกันอยู่เนาะหลายสูตรแล้วก็มี9อีกตัวนะครับแต่ที่เด่นสุดก็จะเป็น6กับ8นะครับ ซึ่งผมก็มีอันนี้ครับสูตรเด่นบนเนาะ2ตัวสูตรนี้เข้ามา10งวดติดเลยเนาะ งวดที่แล้วนะได้3กับ8ครับเลขที่ติดมาคือ3นะครับ เลขติดมาคือ3เป็นเลขที่ไม่ได้เน้นเนาะเลข3นะครับ ที่เน้นไว้ก็จะเป็นเลข2นะ6กับ2นะชุด6 2ครับแต่ออก3 6นะครับ ส่วนสูตรนี้ตัวเดียวนะก็ยัง ติดมาอยู่นะแต่มันไปหลักหน่วยครับจากที่สูตรนี้เข้ามานะที่หลัก10 5งวดงวดที่6นะมันไปหลักหน่วยครับออก3 6นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมาอยู่เนาะ สถิติสูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้ครับเริ่มเข้าตั้งแต่ในงวดเดียว598ครับ งวดแรกครับสูตรนี้คำนวณได้80ออก598ครับ งวดที่2ครับทำได้68ครับออก116นะครับงวดที่3ครับทำได้02ออก690ครับ ต่อมาครับงวดที่4ครับทำได้1กับ3ออก593ครับ ต่อมาครับ งวดที่5ครับสูตรนี้ทำได้46ออก504ครับ ต่อมาครับ งวดที่6ครับทำได้3กับ5ครับออก503นะครับต่อมาครับ งวดที่7ครับทำได้68ครับ ผลที่ออกคือ336ครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข6ครับ ก็ถูกเป็น7งวดติดเลยนะครับ ก็เป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดเนาะที่ผมนำมาให้ดูในคลิปนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะที่ยังเข้าอยู่นะครับท่านที่สนใจสูตรนี้ก็มาดูครับ ทีนี้ผมก็จะคำนวณให้ดูนะตั้งแต่ที่สูตรเริ่มเข้านะคืองวดที่598ครับ สำหรับท่านที่เข้าใหม่เราก็มาลองคำนวณไปพร้อมกันครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยบน2ตัวเดินดีจะเป็นแบบคู่คี่เลยนะครับจะใช้ทำเป็นหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับ หลักหมื่นบวกกัน1ครั้งครับหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งครับบริ1คงที่ครับ6บวก0เป็น6ครับ6บวก2เป็น8 8บวก9 17บวก1 18ครับได้ตัวแรกคือ8นะทีนี้นำพุ่งไป2แต้มครับเป็น0ในงวดแรกครับเป็นงวดที่0เริ่มเข้านะครับได้80ออก598ครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข8ครับนี่8เข้าหลักหน่วยเนาะก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดต่อมาครับ งวดที่2ครับสูตรนี้ทำได้68ครับออก116ครับ เรามาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดครับ จะใช้ทำเป็นหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับหลักหมื่นบวก1ครั้งครับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ8บวก10 12บวก18บวก7 25บวก1 26ครับ บวกไป2เนาะเป็น8ครับงวดที่2ได้68ออก116ครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข6ครับเข้าหลักหน่วยเนาะก็ถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมานะครับ งวดที่3สูตรนี้ทำได้02ออก690ครับ งวดที่3เนาะทำได้02ออก690ซึ่งได้เลขคู่ครับ0กับ2นะครับวิธีคิดครับจะใช้ตำแหน่งหลักแสนมาบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งบวก1คงที่ครับ8บวก8เป็น16ครับบวก2 18บวก1 19บวก1 20ครับได้02นะครับ เลขที่ออกคือ690ครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข0นะครับ ต่อมาครับ งวดที่4ครับในงวดที่4สูตรนี้ทำได้13ครับออก593นะครับ วิธีคิดครับจะใช้ทำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ4บวก0ได้4 4บวก6เป็น10 10บวก1 11ครับได้ตัวเลขคือ1ครับนับเพิ่มไป2เป็น3นะครับงวดที่4ครับสูตรนี้ได้เลขคี่ครับ1กับ3เด่นที่หลักหน่วยครับออก593ครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข3ต่อมาครับจะเป็นงวดที่5ครับทำได้4 6เป็นเลขคู่ทั้ง2ตัวครับในงวดนั้นครับทำได้4 6ออก504นะครับ วิธีคิดครับนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งบวก1คงที่ครับ3บวกเป็น9 9บวก4 13 13บวก1 14ได้ตัว เดียวแต่ตัวแรกได้เป็น4นะเพิ่มไป2เป็น6นะครับ4 6เด่นที่หลักหน่วยครับออก504นะครับ ทำได้4 6ออก504 4เข้าหลักหน่วยครับ ถูกเป็น5งวดนะครับ ต่อมานะครับงวดที่6นะครับในงวดนั้นครับทำได้3กับ5ครับเด่นที่หลักหน่วยเนาะงวดนั้นออก503เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข3ครับเรามาลองคำนวณดูนะว่าได้35จริงหรือเปล่าเนาะ มาต่อกันเลยครับงวดที่6นะครับ นำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ0บวก1ได้1 1บวก8ได้9 9บวก3 12บวก1 13ตัดตัวหน้าออกไปได้ตัวแรกคือ3ครับนำเพิ่มไป2แต้มนะครับเป็น5นะครับได้3กับ5ครับในงวดที่6งวดนั้นออก503ออก503ครับสูตรนี้ทำได้3กับ5ครับ3เข้าหลักหน่วยครับ ต่อมาครับ งวดที่7ครับงวดที่ผ่านมานะที่ลงให้ไปเนาะ งวดล่าสุดนี้นะทำได้68ครับ เป็นเลขคู่นะผมก็นี่ไม่ได้เลขคู่จะเป็น2ที่เน้นนะครับ68ครับสูตรนี้ได้68เนาะออก336นะครับก็เป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับเราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้นะครับนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง หลัก10ล้านบน1ครั้งบวก1คงที่ครับ8บวก31บวก17 17บวกไป25บวก1 26ครับ ได้ตัวแรกคือ6นะครับ แล้วเพิ่มไป2แต้มเป็น8นะครับได้68ครับ ผลที่ออกคือ336ครับ ทำได้68ออก336ครับเลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลข6นะ6เข้าหลักหน่วยครับก็ถือเป็น7งวดติดเลยเนาะยังไม่ผิดนะสำหรับสูตรหลักหน่วยสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับฉะนั้นผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามสูตรนี้กันอยู่เนาะ งวดใหม่นี้มาดูกันครับหลักหน่วย บนจะเป็น เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ วิธีคิดนะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้นะครับนำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบน1ครั้งครับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งครับ10ล้านบน1ครั้งบวก1คงที่ครับ6บวก6บวก2บวก2แล้วก็บวก1คงที่ครับ6บวก6เท่ากับ12ครับ12บวก2 14 14บวก2 16บวก1คงที่17ตัดตัวหน้าออกไปได้ตัวแรกคือ7นะครับ แล้วพุ่งไป2แต้มเป็น9ครับฉะนั้น งวดนี้ครับ งวดวันที่1สิงหาคม นะครับหลักหน่วยบนจากสูตรที่เข้ามา7งวดเนาะ งวดนี้ครับทำได้7 9เป็นเลขคี่ทั้ง2ตัวนะครับฉะนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็น7กับ9เนาะที่จะมีมาในหลักหน่วยนะครับ ทำได้7 9ครับ สำหรับท่านที่ตามสูตรนี้อยู่เนาะวันนี้ครับ ถ้าเรายังมั่นใจก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะ หลักหน่วยเนาะ2ตัวเดินดีนะครับงวดวันที่1สิงหาคม นะครับ ก็เป็นเลขที่เด่นอยู่เนาะ7กับ9ครับ งวดนี้ครับเด่นเลขคี่ครับเป็นสูตรเก่านะครับ งวดนี้เป็นงวดที่8ครับ เด่น7กับ9ครับที่หลักหน่วยครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรนี้ก็ลองนำไปจับคู่เด่นกันได้เนาะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเข้ามานะครับ7งวดติดนะงวดที่8ครับสูตรนี้นะทำได้79ครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสูตรอันนี้นะครับเด่นบนเนาะทำได้38ครับสูตรนี้ยังเข้าอยู่ครับได้38ตัวที่มาคือ3นะครับสูตรนี้จะเป็นแบบ2ตัวเนาะ ส่วนสูตรหลัก10ล่างสูตรนี้ครับที่เป็นสูตรเก่ายังเข้าอยู่นะครับอันนี้จะเป็นแบบคู่คี่เหมือนกันครับ นี่ครับหลัก10เด่น2 4เน้นไปที่4เนาะไม่มาตัวนี้มาคือ2นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีครับ